การไปซื้อ property ที่อังกฤษครับ ใครก็ซื้อได้ไหมที่ดินอ่ะ
ซื้อได้บ้านไปซื้อไหมคะไปซื้อไหมคะเดี๋ยวจะไปอยู่ใกล้ๆบ้าน
โอ้โห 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 เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้ถ้ามีคนมีเงินเย็นหรือว่าต้องการลงทุนก็ยังน่าสนใจอยู่ไหม
ก็ได้นะ
การไปซื้อ property ที่อังกฤษครับ ใครก็ซื้อได้ไหม
ใครก็ซื้อได้ค่ะ
นักท่องเที่ยวไปซื้อได้เลยไหม
ก็ได้นะ <laughs> เป็นนักท่องเที่ยวแต่ว่าถ้ามีตังก็ซื้อได้ก็ข้อดีของมันเนาะว่ามันไม่ได้จำกัด
ถ้ามีตังค์ เหรอฮะไม่ใช่จำกัดเอ้าแบบใครแบบโอ้โหสิทธิอ๋อ
ไม่เหมือนบ้านเราที่ถ้าเป็นที่ดินซื้อไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้
อืมอ้าวอังกฤษซื้อได้ด้วยเหรอที่ดินอ่ะ
ซื้อได้บ้านไปซื้อไหมคะไปซื้อไหมคะเดี๋ยวจะไปอยู่ใกล้ๆบ้าน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห นักเรียนนักศึกษาสมมติไปเรียนอยู่แล้วแบบอุ้ยได้ทำงานต่อใช่ไหมตอนนี้เขาได้ทำงานอยู่ด้วยอีก2 ปีใช่ไหมครับอยากจะ
ใช่ตอนนี้มันมีแบบเดิมแล้วนะที่เคยมีเมื่อ10
อืม
กว่าปีที่แล้วใช่ไหม
อืมก็อยากจะมาซื้อเพื่อลงทุนในอนาคตทำได้เลยเหมือนกัน
ทำได้แต่บางทีตอนนี้มันกฎพวก money laundering เนี่ยค่ะอาจจะเข้มงวดนิดนึงแต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเงินมาจากเมืองไทยเป็นเงินที่มาจากบัญชีธนาคารหรือเป็นบริษัทที่ทำเงินแล้วมีบัญชีมีเงินอยู่ในบัญชีเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเพราะถ้าพิสูจน์ได้ว่าเนี่ยเป็นเงินที่ไม่ได้เป็น
อืม ครับ อืม
money laundering หรือว่าฟอกเงินอะไรประมาณเนี้ย
เอ้พี่กิ๊กหลายๆคนนะสนใจไปลงทุนเพราะว่าอยากจะได้สิทธิในด้านการอยู่อาศัยได้เป็นสมมุติว่าเป็น
อ๋อ investor visa ใช่ไหม entrepreneur visa
เออ ได้ไหม
สมัยก่อนเนี่ยได้แต่นี้ต้องไปเช็คใน home office นะแต่ว่าเอาเงินไปลงทุนที่จะไม่ได้ว่า1ล้านหรือ2ล้านอย่างคนจีนเนี่ยเอาลงทุนเยอะนะคะแต่ว่าอันนึงที่ทำไม่ได้ก็คือการลงทุนใน
อืม ครับ
property ไม่นับ
เอา อันเนี้ยมันเงินใหญ่ด้วยทำไมก็ถึงไม่นับอันนี้
ไม่ได้ เพราะเขาคิดว่าไม่นั้นคนที่มีเอาเงินมาลงทุนเขาต้องการโอเคสาเหตุที่เขาต้องทำออกวีซ่าให้อย่างเงี้ยเพื่อที่จะไปสร้างรายได้ให้คนในประเทศอังกฤษถูกไหมแต่มาซื้อ
เออ
property อะไรเงี้ยซื้อแฟลตซื้อบ้านมันไม่ได้สร้างรายได้มันไม่ได้ตอบโจทย์ของรัฐบาลที่ให้คนมาลงทุนถูกไหม
อ๋อ อืมเพราะว่าผลตอบแทนน่ะไปกับผู้ลงทุนแต่เพียงผู้เดียว
ใช่ ไม่ได้สร้างรายได้ไม่ได้สร้างงานให้คนในประเทศ ก็เลยไม่ได้
อืมเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้ถ้ามีคนมีเงินเย็นหรือว่าต้องการลงทุนก็ยังน่าสนใจอยู่ไหม
คิดว่าประเทศอังกฤษเนี่ยดีนะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาที่ลงทุนไม่ได้เยอะนะนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่เคยเสียเงินกับการลงทุนเลยถ้าดูทำเลดีๆแล้วมีคนเช่า
อืม
แล้วก็อังกฤษเนี่ยมันไม่เหมือนประเทศบ้านเราเนอะอยากจะสร้างตรงไหนก็สร้างได้
อืม
ข้อดีของมันคือการจะเปลี่ยนแปลงจะทุบทิ้งจะทำอะไรเนี่ยมันค่อนข้างยากต้องขออนุญาตเพราะฉะนั้น supply จะไม่เยอะ
อืม
แล้วก็ตึกเก่าๆอะไรเอามา renovate ใหม่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้น น่าไม่มีความเสี่ยงสูงในการที่จะลงทุนแต่ว่าต้องดูดีๆ location location location
และนี่คือคุยสบายๆกับ Smile Money ครับ สนับสนุนรายการโดย KogoPay เปลี่ยนเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย